สี่ สัญโยชนะโคชกะวิสัชนา หนึ่งร้อยสามสิบหก ธาตุสิบเจ็ด เป็นโนสัญโยชนะ ธรรมธาตุเป็นสัญโยชนะก็มี เป็นโนสัญโยชนะก็มี ธาตุสิบหก เป็นสัญโยชนิยะ ธาตุสอง เป็นสัญโยชนิยะก็มี เป็นอสัญโยชนิยะก็มี ธาตุสิบหก เป็นสัญโยชนะวิปยุตตะ ธาตุสอง เป็นสัญโยชนะสัมปยุตก็มี เป็นสัญโยชนะวิปยุตก็มี ธาตุสิบหก กล่าวไม่ได้ว่า เป็นสัญโยชนะสัญโยชนิยะ เป็นสัญโยชนิยะโนสัญโยชนะ มโนวิญญาณธาตุกล่าวไม่ได้ว่า เป็นสัญโยชนะสัญโยชนิยะ เป็นสัญโยชนิยะโนสัญโยชนะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า เป็นสัญโยชนิยะ โนสัญโยชนะก็มี ธรรมธาตุเป็นสัญโยชนะสัญโยชนิยะก็มี เป็นสัญโยชนิยะโนสัญโยชนะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นสัญโยชนะสัญโยชนิยะ แม้เป็นสัญโยชนิยะโนสัญโยชนะก็มี ธาตุสิบหก กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นสัญโยชนะสัญโยชนะสัมปยุต แม้เป็นสัญโยชนะสัมปยุตตะโนสัญโยชนะ มโนวิญญาณธาตุกล่าวไม่ได้ว่า เป็นสัญโยชนะสัญโยชนะสัมปยุต เป็นสัญโยชนะสัมปยุตตะโนสัญโยชนะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า เป็นสัญโยชนะสัมปยุตตะโนสัญโยชนะก็มี ธรรมธาตุเป็นสัญโยชนะสัญโยชนะสัมปยุตก็มี เป็นสัญโยชนะสัมปยุตตะโนสัญโยชนะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นสัญโยชนะสัญโยชนะสัมปยุต แม้เป็นสัญโยชนะสัมปยุตตะโนสัญโยชนะก็มี ธาตุสิบหก เป็นสัญโยชนะวิปยุตตะสัญโยชนิยะ ธาตุสอง เป็นสัญโยชนะวิปยุตตะสัญโยชนิยะก็มี เป็นสัญโยชนะวิปยุตตะอสัญโยชนิยะก็มี กล่าวไม่ได้ว่า แม้เป็นสัญโยชนะวิปยุตตะสัญโยชนิยะ แม้เป็นสัญโยชนะวิปยุตตะอสัญโยชนิยะก็มี